สวัสดีครับ จุดมุ่งหมายที่ผมอยากจะมาคุยกับพวกเราในวันนี้ โดยเฉพาะในวัยหนุ่มสาว คนที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัย คนที่กำลังจะเรียนจบ รวมถึงคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน ก็คือว่าเรากำลังเจออะไรในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ในหัวข้อเศรษฐกิจไทยทางที่ไม่ได้เลือก ทุกท่านครับ ผมอยากชวนให้พวกเราเห็นว่าทำไมเศรษฐกิจถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว ทำไมปัจจุบันถึงเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของพวกเราและของประเทศนี้ ปัจจุบันเศรษฐกิจเผชิญความท้าทายอย่างน้อย สาม เรื่องหลักๆ เรื่องแรกคือเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจ เรื่องที่สองคือความท้าทายจากสิ่งแวดล้อม และเรื่องที่สามคือความท้าทายจากโครงสร้างสังคมที่กำลังเปลี่ยนไป เอาประเด็นแรกก่อน เรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจ หลายท่านสงสัยไหมครับ ทำไมประเทศไทยหลังประสบวิกฤตโควิด จึงเป็นประเทศที่รับผลกระทบทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในอาเซียน ปี สองพันยี่สิบ ปีแรกที่เราได้รับผลกระทบจากโควิด เศรษฐกิจไทยติดลบมากสุด ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ทุกประเทศฟื้นตัว เราก็ฟื้นตัว แต่ถ้าไม่นับพม่าที่ประสบปัญหาวิกฤตการเมืองในประเทศ เราฟื้นตัวต่ำสุด ทั้งหมดนี้มันเกิดจากโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศที่อ่อนแอ อ่อนแออย่างไร เราพบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานไทยอยู่ในภาคเกษตร แต่ภาคเกษตรสร้างรายได้ให้ประเทศเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งประเทศ แรงงานเกษตรจำนวนมากต้องอาศัยรายได้จากนอกภาคเกษตรด้วยซ้ำ แล้วรายได้ในประเทศไทยส่วนใหญ่มาจากไหน เราพบว่ารายได้ประเทศไทยส่วนใหญ่มาจากการส่งออกและการท่องเที่ยว กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราพึ่งพาเศรษฐกิจโลก เราพึ่งพาตลาดภายนอก เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวิกฤตโควิด หลายประเทศล็อกดาวน์ หลายประเทศห้ามประชาชนเดินทางระหว่างประเทศ จึงกระทบเศรษฐกิจไทยรุนแรง ถ้าอยากพูดให้เห็นภาพมากขึ้น เราพึ่งพานักท่องเที่ยวมากแค่ไหน ย้อนกลับไปก่อนเกิดโควิด สิบ ปีก่อนหน้านั้น เรามีนักท่องเที่ยวต่อปีแค่ สิบ ล้านคน ปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดโควิด เรามีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคน ใน สิบ ปีนักท่องเที่ยวเพิ่มถึง สามสิบ ล้าน ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น สามสิบ ล้าน คือหัวจักรสำคัญของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา และแน่นอนเมื่อเกิดวิกฤตโควิด นี่จึงเป็นจุดอ่อนจุดตายที่สำคัญ อังถัดประเมินว่า ไทยติดหนึ่งในสามของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในมิติการท่องเที่ยวสูงที่สุดในโลก เราเป็นรองเพียงประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศจีน ซึ่งขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าเรามากๆ ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสัมพันธ์อะไรกับพวกเรา ถ้าอยากขยายภาพให้ชัดเจนขึ้น เราพบว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราพึ่งพาการท่องเที่ยวสูง การท่องเที่ยวเป็นตัวดูดซับแรงงานจากภาคเศรษฐกิจอื่นๆ ภาคเกษตรไม่เติบโตไม่เป็นไร แรงงานย้ายมาภาคท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรมไม่เติบโตไม่เป็นไร แรงงานย้ายมาภาคท่องเที่ยว ภาคท่องเที่ยวเลยเป็นตัวดูดซับแรงงานจากทั้งระบบเศรษฐกิจ เป็นตัวช่วยทำให้ค่าจ้างของระบบเศรษฐกิจสูงขึ้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มาวันนี้เมื่อเผชิญวิกฤตโควิด ภาคท่องเที่ยวหยุดชะงัก ปลดคนงาน และนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แรงงานไม่รู้จะไปไหน เพราะตลอดที่ผ่านมาภาคเกษตรกับภาคอุตสาหกรรมอ่อนแอไปเรียบร้อยแล้ว และนี่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ ถ้าอยากขยายภาพให้มากขึ้นว่าเศรษฐกิจไทยอ่อนแอแค่ไหน เราย้อนกลับไปไม่ต้องไกลประมาณ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เราแบ่งเป็นท่อนๆ ท่อนละ สิบ ปี สิบ ปีแรกก่อนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เศรษฐกิจไทยเติบโตเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลังวิกฤตต้มยำกุ้ง สิบ ปีก่อนถึงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ เศรษฐกิจไทยหดตัวเหลือครึ่งเดียวจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก่อนมาโควิด สิบ ปีนั้น เราลดลดเหลือครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ สิบ ปีข้างหน้า เศรษฐกิจไทยจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโชคดีเราโตเท่าเดิมก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโชคร้ายเติบโตด้วย pattern เดียวกับ สามสิบ ปีที่ผ่านมา คือหดเหลือครึ่งหนึ่งทุกๆ สิบ ปี นั่นหมายความว่าเราอาจจะโตแค่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยถูกขนานนามจากหลายๆคนว่าเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย คนป่วยแห่งเอเชียแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ตายแต่ไม่โต เศรษฐกิจไทยโตช้า เศรษฐกิจไทยโตช้ามันสัมพันธ์ยังไงกับพวกเรา โดยเฉพาะในวัยหนุ่มสาวกำลังจะเรียนจบ เมื่อเศรษฐกิจโตช้า ภาคเอกชน ภาคธุรกิจลงทุนน้อยลง จ้างงานน้อยลง ไม่อยากขยายงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนไทยเกิดใหม่ทุกวัน เรียนจบเพิ่มขึ้นทุกวัน พวกเราจะไปทำงานอะไร นี่คือทางข้างหน้าที่รอพวกเราอยู่ ความท้าทายแรก ความท้าทายที่สอง ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผมอยากยกแค่สองเรื่องคือเรื่องโลกร้อนและดินเสื่อม หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนมากที่สุดในโลกในระยะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผลกระทบของโลกร้อนมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะที่ประเทศไทยพึ่งพาภาคเกษตรกรรม ผลิตผลทางการเกษตรเราต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศ เอาเฉพาะข้าวอย่างเดียวไม่ต้องพูดถึงพืชเศรษฐกิจอื่น มีงานวิจัยพบว่าทุก หนึ่งองศาเซลเซียสของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น มีแนวโน้มทำให้ผลผลิตข้าวลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ชาวนาไทยเกษตรกรไทย พร้อมหรือยัง และไม่ใช่แค่คนชนบทคนทำเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อน คนกรุงเทพก็หนีไม่พ้น ผลของโลกร้อนทำให้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้น มีการประเมินว่าภายใน สิบ ปีข้างหน้าน้ำทะเลจะสูงขึ้น สิบห้า เซนติเมตร ใน หกสิบ ปีข้างหน้าน้ำทะเลจะสูงขึ้นเกือบเมตร นั่นหมายความว่าน้ำทะเลรอบกรุงเทพจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันดินกรุงเทพทรุดตัวอยู่แล้วปีละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้กรุงเทพจมน้ำไวขึ้น ประเมินว่าภายใน สิบ ปีข้างหน้าพื้นที่กรุงเทพกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเสียหายจากน้ำท่วม นั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนชนบทหรือคนเมืองต่างได้รับผลกระทบจากโลกร้อนเท่ากัน ประเด็นที่สองของเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ผมอยากเล่าให้ทุกท่านฟังคือเรื่องดินเสื่อม หลายท่านในที่นี้อาจจะไม่ทราบนะครับว่าดินดี ดินคุณภาพดีกำลังจะหมดจากโลก ดินสามารถหมดจากโลกได้ องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ประเมินว่าภายใน หกสิบ ปีข้างหน้า ดินดีจะหมดจากโลก ปัจจุบัน หนึ่งในสามของดินดีหมดจากโลกไปแล้วครับ เช่น ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินคุณภาพดี ดินสาร ดินที่มีสารอาหารหายไป หรือดินปนเปื้อนมลพิษ และทุกท่านไม่ต้องคิดนะครับว่าเราจะสร้างดินดีขึ้นมาทดแทนได้ทัน ในชั่วชีวิตของเรา เพราะ หน้าดินคุณภาพดี สาม เซนติเมตร โลกต้องใช้เวลาสะสมถึง หนึ่งพัน ปี อีกครั้งหนึ่ง ไทยในฐานะประเทศเกษตรกรรมอยากเป็นครัวของโลกต้องพึ่งพาผลิตผลทางการเกษตร แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหาร ดีหรือไม่ดีต้องพึ่งพาคุณภาพของดิน นั่นหมายความว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังทับถมเราอย่างฉกาจฉกรรจ์ ประเด็นสุดท้ายครับ ความท้าทายที่สาม จากโครงสร้างสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป เราทุกคนในที่นี้ได้ยินเสมอครับ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แต่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านเห็นว่า ความเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของเรามันหนักแค่ไหน การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวอยู่แล้ว จากที่เราคุยกันว่าแย่ๆ มันแนวโน้มจะแย่ลงอีก เพราะประชากรในวัยทำงานหายไป แต่การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของไทยน่าสนใจไปกว่านั้นอีก หนึ่ง ในแง่จำนวนครับ ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้า คนไทยที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จะมีสัดส่วนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ หรือพูดง่ายๆ หนึ่งในสาม ถ้าไปเทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งโลกเขาอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปเทียบกับค่าเฉลี่ยประเทศกำลังพัฒนาอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรามากกว่าเขาเท่าตัว นี่คือเฉพาะในแง่ของจำนวน ไปดูในแง่คุณภาพครับ ในแง่สุขภาพ เราไปสำรวจพบว่าคนสูงอายุของไทย สัดส่วนคนที่มีสุขภาพดีก็น้อยกว่าเขา เราน้อยกว่าญี่ปุ่น น้อยกว่าเกาหลีใต้ น้อยกว่าสิงคโปร์ นอกจากจำนวนจะเยอะ ยังป่วยง่ายด้วย สุขภาพไม่ดีด้วย ประเด็นที่สามครับ ไม่ใช่แค่นั้น เราไปดูฐานะการเงิน เราพบว่าคนสูงอายุจำนวนมากของไทยอยู่ในฐานะที่เรียกว่าแก่ก่อนรวย ทำงานมาตลอดชีวิต เกษียณแล้ว เงินออมที่เก็บไว้เพื่อจะใช้สอยยามบั้นปลายไม่เพียงพอ หนี้ที่สร้างไว้ตอนทำงานเกษียณแล้วยังใช้ไม่หมด งานสำรวจพบว่ามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่เคยวางแผนการเงินรองรับการเกษียณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยังมีหนี้เหลืออยู่ นั่นหมายความว่าสังคมผู้สูงอายุของไทยอยู่ในภาวะปริมาณก็เยอะ ป่วยก็มาก และยากจน ถ้าพูดให้เห็นภาพมากขึ้นคือ ถ้าพวกเราในที่นี้วัยหนุ่มสาวยังไม่รู้สึกว่าสัมพันธ์กับเรา วันนี้พวกเราอายุ สิบ กว่า ยี่สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าพวกเราอายุ สามสิบ กว่า สี่สิบ เราอยู่วัยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวกำลังจะมีลูกอยากจะสร้างบ้าน ภาระเยอะแยะครับ แต่ภาระอีกก้อนหนึ่งที่เราอยู่ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่รอเราดูแล เราจะรับภาระนี้อย่างไรถ้าเราไม่เตรียมตัว ถามว่าพวกท่านจะพึ่งรัฐบาลได้ไหมครับ ในภาวะที่เศรษฐกิจก็หดตัวชะลอตัวที่เล่าให้ฟัง ในภาวะที่ประชากรเข้าสู่ผู้สูงอายุวัยแรงงานเหลือน้อย เศรษฐกิจก็ชะลอตัว ถ้าประเทศไทยไม่ได้ลงทุนด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมไว้ ก็มีแนวโน้มสูงที่เศรษฐกิจชะลอตัว รัฐบาลเก็บภาษีได้น้อยลง มีรายได้ลดลง แล้วจะหางบประมาณที่ไหนมาจัดสรรสวัสดิการให้กับประชาชน ยิ่งในภาวะที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ จากบทเรียนในต่างประเทศจำนวนมาก รัฐบาลก็มักจะตัดงบประมาณด้านสวัสดิการลงเป็นลำดับต้นๆ และทั้งหมดนี้คือความท้าทาย สาม ประการที่พวกเราในวัยหนุ่มสาวจำเป็นต้องเตรียมรับมือในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ความท้าทายที่เกิดขึ้นกระทบคุณภาพชีวิตเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนชนบทหรือคนเมือง ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยชรา ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในวัยเริ่มทำงานหรือเกษียณแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นจริงๆ สุดท้ายอยากจะฝากพวกเราไว้ในวัยหนุ่มสาว คำถามคือพวกเราเตรียมพร้อมรับมือความท้าทายเหล่านี้หรือยัง ถ้าพวกเราตอบว่าพร้อมแล้ว ผมก็ดีใจ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกพวกเราไว้ก็คือ อย่าหลงดีใจหรือมั่นใจนัก ในยุคที่โลกเปลี่ยนไว ความรู้หมดอายุเร็ว มีงานสำรวจชิ้นหนึ่ง ไปสอบถามเยาวชนในแต่ละประเทศที่อยู่ในอาเซียน ถามว่าด้วยทักษะความรู้ที่คุณมี คุณเห็นว่าความรู้ที่คุณมีเนี่ยจะเอาไปใช้ได้นานแค่ไหน เชื่อไหมครับว่าเยาวชนจากประเทศไทย ตอบว่าความรู้หรือทักษะที่เรามีนี่จะเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตชั่วทั้งชีวิต คิดเป็นสัดส่วนมากสุดมากกว่าทุกประเทศในอาเซียน คำถามคือไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน ทุกท่านครับ ทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่รอพวกเราอยู่ คือทางที่เราไม่ได้เลือก แต่เราต้องเดินในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่พวกเราต้องเตรียมตัวรับมือ ความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายเหล่านี้เพื่ออนาคตของพวกเราเอง ขอบคุณครับ